นิยายเรื่องเซียนหมอหญิงแม่ลูกอ่อนตอนที่ 28 ได้รับเลือกเป็นหญิงงาม ถุงวิเศษสามารถเก็บสิ่งของทุกสิ่งได้ ว่ากันว่าแม้แต่หญ้าสมุนไพรเทียนหลิงก็สามารถเก็บได้ชั่วคราว ทว่าถุงวิเศษเป็นสมบัติของวังหลวง ย่อมมิอาจเป็นไปได้ที่จะนำมาเก็บหญ้าสมุนไพรที่ได้มาอย่างง่ายดายเช่นนี้ สมบัติที่เห็นนี้กลับได้พบเห็นจากเยี่ยนจืออี หญิงสำรวยผู้ที่ถูกลือว่าไร้พลังแต่กำเนิด ช่างน่าสนใจน่าสนใจนัก แต่ร่างกายของนางไม่มีคลื่นวิญญาณยุทธตั้งแต่ต้นจนจบ มีเพียงคลื่นพลังจิตวิญญาณ แต่คนที่มิสามารถฝึกฝนได้จะมีพลังจิตวิญญาณได้อย่างไร นายน้อยไม่เข้าใจ แต่เขาก็เห็นด้วยกับข้อเสนอของลูกน้องณสำนักชางอู่เยี่ยนอีผู้ที่ถูกแบกกลับมาตลอดทาง ก็ดีขึ้นมากแล้วเมื่อนางลงมายืนบนพื้นได้ เยี่ยนจื่อเสาก็มองเจ้าตัวน้อยในอ้อมอกของนางด้วยความประหลาดใจ ไม่เหมือนเลย เจ้าหมายถึงกู้หยวนเหิงหรือ เยี่ยนอีถามอย่างรู้ดีเยี่ยนจื่อเสากำมือขึ้นป้องปากก่อนจะไอกระแอมเล็กน้อย ขออภัยด้วย พ่อของเสี่ยวเป่าไม่ใช่เขา เยี่ยนอีพูดขึ้น ฮะ เยี่ยนจื่อเสาชะงักไปครู่หนึ่งเยี่ยนชิงก็ตะลึงงัน เช่นนั้นพ่อของลูกคือใครกัน ในเมื่อไม่ใช่ไอ้ลูกหมานั่นก็ดี แต่แล้วคือเศษเดนตัวไหนกันเล่า ไม่ทราบเช่นกัน เยี่ยนอีไม่ทราบจริงๆตอนนั้นนางยังไม่ฟื้นตัวดีจะจำว่าคือผู้ใดได้อย่างไร แต่เดิมนางก็คิดว่าคือกู้หยวนเหิง แต่เสี่ยวเป่าหน้าตาไม่เหมือนเขา เช่นนั้นก็ย่อมไม่ใช่ นางเองก็รู้สึกว่าไม่ใช่เช่นกันทว่าจะเป็นผู้ใดก็ไม่เป็นไรนางไม่สนใจนักหรอก นางมีเสี่ยวเป่าก็พอแล้วเยี่ยนอีไม่สนใจแต่ไม่ได้หมายความว่าเยี่ยนจือเสาและเยี่ยนชิงจะไม่สนใจ ทั้งสองปวดใจนัก แต่ก็ไม่กล้าถามให้มากความจึงได้แต่คิดเงียบๆในใจว่าต้องตรวจสอบให้รู้ว่าคือผู้ใดและต้องจัดการเศษเดนนั่นให้ตายเสียแต่แล้วสถานการณ์ตรงหน้านี้มิอาจปล่อยให้พ่อลูกใจตรงกันสองคนนี้ได้ไปทำสิ่งที่ตนอยากทำ ผู้อาวุโสก้าวที่สงบสติอารมณ์แล้วก็เข้ามาย้ำเตือนว่าเยี่ยนชิงใต้เท้าเฉาเอ่ยถึงเรื่องมนุษย์วานอนวไหวเจ้าพาจื่อเสาไปชี้แจงให้รู้เรื่องกับข้าเมื่อได้ยินดังนั้น เยี่ยนชิงที่อารมณ์ไม่ดีนักก็พูดอย่างเยือกเย็นว่าใช่แล้วข้าต้องไปคิดบัญชีให้เรียบร้อย ผู้ที่ทำร้ายจื่อเสาต้องลงโทษให้สาสม ผู้อาวุโสก้าวพ่นหัวเราะเย็นชาออกมา ครั้งนี้คงมิเป็นไปตามที่เจ้าปรารถนาเรื่องใหญ่โตเช่นนี้เขาเชื่อว่าเยี่ยนชิงมิสามารถแปลงเหตุร้ายให้กลายเป็นดีได้ถึงแม้เยี่ยนชิงจะมีลูกสาวเก่งกาจเพียงใดก็ทำมิได้ ทว่ากันไว้ดีกว่าแก้ผู้อาวุโสก้าวพูดขึ้นอีกครั้ง นางหนูอีมิต้องไปหากเจ้าไม่อยากถูกคัดเลือกเป็นหญิงงามแววตาเยี่ยนชิงวูบไหวครู่หนึ่งเขาย่อมเข้าใจคำใบ้ของผู้อาวุโสก้าว ถึงแม้ลูกสาวสุดที่รักของเขาจะไร้พลังแต่กำเนิดตอนนี้ก็ไม่ได้ฝึกฌานแต่พรสวรรค์ด้านการปรุงยาของนางกลับมีมากกว่าจุดด้อยของนางแต่เยี่ยนอีกลับชิงเอ่ยขึ้นก่อนว่าข้าจะไปด้วยบังอาจ ผู้อาวุโสก้าวดวงตาลุกเป็นไฟเด็กอย่างเจ้า รู้หรือไม่ว่าการเคารพผู้ใหญ่คืออะไรช่างไร้มารยาทเสียจริงเหลวไหลสิ้นดี เจ้าด่าลูกสาวข้าหรือเยี่ยนชิงมองผู้อาวุโสก้าวด้วยสายตาเยือกเย็น ราวกับกำลังสื่อว่าหากเจ้ากล้าพูดพล่อยๆอีกข้าจะไม่เกรงใจแล้วผู้อาวุโสก้าวรู้สึกอื้ออึงไปหมดจนต้องสูดหายใจเข้าลึกพยายามสงบสติอารมณ์อีกครั้งก่อนจะพูดขึ้นว่า เจ้าก็สั่งสอนลูกสาวคนนี้ของเจ้าเสียหน่อยเถอะ ท่านพ่อข้าจะไปด้วยเจ้าค่ะเยี่ยนอีพูดได้สิเยี่ยนชิงไม่คัดค้านแม้แต่น้อยจริงๆก็ไม่ใช่เรื่องที่ห้ามไปอยู่แล้ว ในเมื่อจุดด้อยที่สำคัญที่สุดของลูกสาวตนคือนางเคยคลอดลูกแล้วผู้อาวุโสเก้าเขาผู้ซึ่งไม่สามารถห้ามเยี่ยนอีได้เลยก็ได้แต่มองนางหนูร้ายกาจคนนี้เดินมุ่งไปทางห้องโถงใหญ่ของสำนักต่อหน้าต่อตา เขากัดฟันกรอบจนฟันแทบจะถูกบดละเอียดแล้วแต่ความพลุ่งพล่านของผู้อาวุโสเก้าก็สงบลงอย่างรวดเร็วขณะที่เขาตามติดเยี่ยนชิงและคนอื่นๆเข้าไปในห้องโถงนั้นก็ได้ยินเสียงประกาศของชาวมิงเฉิง ขันทีคัดเลือกหญิงงามดังขึ้นว่าเนื่องด้วยชิงถังตระกูลเยี่ยนแห่งชางอูรูปพรรณโดดเด่นในวัยเบ่งบานมารยาทงามพรสวรรค์ล้นเหลือความสามารถช่ำชองทั้งยังมีอุปนิสัยดีเลิศจึงได้รับเลือกเป็นซิ่วหนี่หนึ่ง แม้เพียงเรื่องเช่นนี้ผู้อาวุโสเก้าและผู้อาวุโสใหญ่ก็ได้จัดแจงไว้แต่แรกแล้วจึงไม่น่ารู้สึกยินดีเกินหน้าเกินตานักแต่สำหรับผู้อาวุโสเก้าที่ก่อนหน้านี้โมโหจนควันออกหูอีกครั้งแล้วเขาก็รู้สึกสบายใจนัก ในที่สุดก็มีอย่างน้อยหนึ่งเรื่องที่เป็นไปตามแผนแล้ว ทว่าเยี่ยนชิงถังผู้ที่ถูกคัดเลือกเป็นซิ่วหนี่กลับไม่พอใจเท่าไรนัก แต่หลังจากที่นางเห็นกู้หยวนเหิงไปสู่ขอเยี่ยนจืออีกับตาตัวเองแล้วยามนี้นางก็ตื่นจากฝันมาอยู่กับความจริงแล้ว ดังนั้นนางจึงรับจดหมายประกาศการเข้ารอบด้วยสีหน้ายิ้มแย้มและก้มกราบขอบคุณขันทีเยี่ยนซิ่วหนีมิต้องมากพิธีเฉาหมิงเฉิงไม่ได้ปล่อยให้เยี่ยนชิงถังก้มลงไปกราบถึงแม้ในสายตาของเขา โฉมหน้าของแม่นางตรงหน้าคนนี้ยังห่างไกลจากอีกคนหนึ่งมาโขแต่หน้าตาเช่นนี้ก็เพียงพอที่จะทำให้นางอยู่ในรั้ววังได้แล้วเสียดายจริงๆที่ไม่ใช่แม่นางท่านนั้น หากแม่นางคนนี้สวยได้ครึ่งหนึ่งของลูกพี่ลูกน้องของนางขันทีคัดเลือกหญิงงามอย่างเขาต้องได้รับรางวัลตอบแทนมากมายเป็นแน่ หลังจากที่ผู้อาวุโสก้าวคารวะขอบคุณขันทีคัดเลือกหญิงงามแล้วเขาผู้ซึ่งมิทราบความคิดของขันทีเลยก็รีบแสดงความยินดีกับเยี่ยนชิงถังยินดีกับถังเอ๋อด้วยนะขอบคุณท่านผู้อาวุโสเก้าเจ้าค่ะ เยี่ยนชิงถังขอบคุณเสร็จแล้วนางก็เห็นคนของเยี่ยนอีมากันเป็นขบวนนางก็ถลึงตาใส่ทันที แต่เยี่ยนอีกลับไม่ได้มองนางเลยผู้อาวุโสเก้าก็หันไปมองตามสายตาของเยี่ยนชิงถังเห็นครอบครัวร้ายกาจจอมวุ่นที่อยู่ข้างหลังก็พูดขึ้นอย่างมั่นอกมั่นใจว่าเยี่ยนชิงเจ้าชี้แจงให้ใต้เท้าเฉาเข้าใจเถิด อย่าตกหล่นไปเสีย เยี่ยนชิงไม่ได้ตอบอะไรเขาเพียงเล่าเรื่องราวตั้งแต่ต้นจนจบตามความเป็นจริงให้ฟังก่อนที่ท้ายสุดจะพูดว่ามนุษย์วานอนหัวไหวที่ลือกันนั้นเป็นเพียงการกระพือข่าวลือที่มีอยู่แล้วให้แพร่สะพัดแผ่กว้างออกไป องค์จักรพรรดิผู้มีกลยุทธ์ปราดเปรื่องบ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองภายใต้การปกครองของฝ่าบาทไฉนจึงปรากฏสัตว์ร้ายเช่นมนุษย์วานอนหวาไหวได้เล่าวาจาของเยี่ยนชิงเช่นนี้ช่างมีวาทศิลป์ยิ่งนัก บ่งบอกว่าจักรพรรดิหยวนคังปกครองบ้านเมืองได้เป็นอย่างดีเป็นไปไม่ได้ที่จะเกิดเรื่องร้ายหากมีผู้ใดคัดค้านเช่นนั้นย่อมหมายถึงไม่พอใจจักรพรรดิหยวนคังเป็นแน่ ผู้อาวุโสก้าวฟังออกว่าเยี่ยนชิงพูดแฝงความในอื่นแต่เขาก็ไม่สนใจเยี่ยนชิงเล่นตุกติกเช่นนี้ก็ไร้ประโยชน์เจ้าบอกว่าจื่อสาวถูกวางยาแปรสภาพจึงกลายเป็นเช่นนี้ แต่เจ้าจะพิสูจน์ได้อย่างไรว่าเกิดจากฤทธิ์ยาแปรสภาพจริงๆผู้อาวุโสเก้าและคนในเหตุการณ์ทุกคนรู้ดีว่าความวิเศษของยาแปรสภาพอยู่ที่คนถูกวางยาจะไม่สามารถพิสูจน์ได้เลยว่าตนเองนั่นถูกวางยาแปรสภาพ ทว่าเยี่ยนอีผู้ซึ่งเนบขิงขิงก็ทลายความเป็นไปไม่ได้อีกครั้งข้าพิสูจน์ได้